สวัสดีครับ ผมสองเงินครับ
สวัสดีครับ กดไปเขาขอรีบ
สวัสดีครับผมสีเงินนะฮะเอ้ยสีแดงนะฮะเรื่องหาห้องครับไปแล้วครับ
ปะกดเลยครับ
ช็อตนี้เริ่มเลยนะครับโอเค
ยั
ก็เขาบอกเขารีบนะฮะ
ดห้องก่อนนะพี่ ยัดห้องก่อน
โอเคครับ ก็
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
ทีมมายัดห้องดิ พี่แม็กมายัดห้องหมดเลย พี่ระเบิดสุดตรงนี้ยืนตรงบันได
เอาเลยหนาไปกิน
ได้แล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โอ้ช็อตนี้ผมไม่ได้เลยนะฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ช็อตนี้ตายอย่างเดียวครับ
เอาเลยหนาไปกิน ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กดยับครับกดยับ
หนึ่งแดงกำลังดุนะ ที่แล้วเขาไม่ดุเลย
ไอ้ยะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
แฟดทีมแฟดได้สองลูกทีมแฟดสองลูกหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นให้
ไปแล้วไปแล้ว
สองลูกนะ ไหนละเกิด หวดไปดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวพี่โยกมาบนบ้างดีกว่าเพราะห้องเรามันเยอะแล้วแต่มันมาดัก ยกมาบนเลย แต่ช้าๆหน่อยช้าๆตอนนี้ช้า
เอาเลยหนาไปกิน
ๆผมแฟนได้สองลูกนะ
เอาเลยหนาไปกิน
แฟนแล้วสองลูก
เอาเลยหนาไปกิน
ไปเลยพี่
เอาเลยหนาไปกิน
เจ็บหนึ่ง
แฝงฟุก
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เอาเลยหนาไปกิน
สี่ตัวเลยพี่ โยกเลย
จังหวะนี้ ปวดขี้ จริงๆยิงไม่ได้เนี่ยปวดขี้มาก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาละ
<laughs> ลงสองคลิปนะพี่
เอาเลยหนาไปกิน
ทีมเดี๋ยวค่อยดันค่อยดันค่อยดัน
แฝง
Double kill.
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล อาร์ตเอง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ่า อาร์ตเสียไอสตาร์ฮาร์ดไง
เอาเลยหนาไป
ฮาร์ดโอ้ตรงนี้แล้ว อาร์ตแอร์
หาไง
โอ้
แม่แน่นอน แฟดได้สองลูกหน่อยแฟดสองลูกหน่อยเดี๋ยวเพิ่งโดนแฟดโดนแฟด โอ้โหแฟดแฟด
อยู่ห้องไหนโอม ว่า <laughs>
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทำบนดีกว่าพี่ผมว่า ทำบนง่ายกว่า เนี่ยปลาตรงเนี้ยคนนึงอ่ะมันจะโดนกล่องนั้นพอดี
เอาเลยหนาไปกิน
แต่จะโดนแสงรวบบ่อยรอแสงหมดก่อน
เอาเลย เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คะแนนสองให้หน่อย
เอาเลยหนาไปกิน
พอดีเลย
แสง
พี่แมนอ้อมหลังหน่อยอ้อมหลังให้หน่อย พี่ใครเอาค้อนตะปูมา พี่แม็กก็จะวางเขาไม่ได้วาง
มานานยังนี่
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
พี่แม็กเดินไปหลัง เนียนๆได้ ยังไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แก้รอแก้
ยัง แก้ละแก้ละ
สองหน้าต่างสองหน้าต่างได้ แก้
ระเบิดถูกลูกที่ ภารกิจล้มเหลว
ไม่รู้ว่าไหน เฮ้ยผมส่องอีกหน้าต่างนึงผมเห็น
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลย
วนเข้าแล้วนะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ที่ไหนเมื่อกี้โดนยิงอยู่
หวดแม่งเลย
นี่จิมมองบานนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่เกิ ด หวดแม่งหมดเลย
เนี่ยอยู่เนี่ย
<laughs>
เย็ด นี่จิมเจอจิม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พกแล้วยิงไม่โดน
อัดเสร็จยังเนี่ยครับ
อ๋อขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ